สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้มาพบกับคนสวยเช่นเดิมค่ะพาพี่น้องมากินตำเผ็ดๆตำไข่ลูกจ้าคุณแม่ถามเขามาเยอะว่ากินให้ดูหน่อยค่ะ จัดหรือจะงามากินน้ำลูกสะใภ้จะยิงหญิงชะนี่หน่อยดูกูทุกคนด้วยจ้าผู้เบา ขายไปเลยเหรอค่ะหญิงหญิงผักตามที่เห็นเลยค่ะว่าจะเป็นสลัดแล้วก็ภูเวียงแล้วก็มะแตงของชอบกระเทยนะคะ อืม อืม น้องยู่ไปน้อง เบอร์น่ะ กระเทียมโทนไปน้องเอ้ย ทำเลยลูก มากมากพี่น้องอันนี้ก็ได้ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกทุกทุกกำลังใจนะคะ กำลังใจจากแม่แม่พี่พี่ทุกคนทุกคนยิงหญิงทุกคนทุกคนจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ อย่าลืมติดตามสาวหน่อยผู้งามผู้นี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้หนูด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าอ่านทุกๆคอมเมนต์คอมคอมเมนต์ไหนที่ไม่เห็นก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะหนูจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์จ้ะพี่น้องจ๋าตอบเยอะก็ไม่ได้ค่ะเขาบอกค่ะ <laughs> เอาใจหนูนะจ๊ะงาพี่ๆทุกคนทุกคนจ้า ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูแบบนี้ตลอดไปค่ะ ตอนนี้มากินกับฉันก่อนเอื้ออีหลาวะเงียบลึดอมลึดนะจ๊ะนะ มันติแมนปะล่ะเธอ เบิ่งแน่นี่ อันนี้ก็เป็นไข่ด้านค่ะไข่ที่ผู้ชายสอบจ้ะ สำหรับฉันฉันสอบเหลืองๆนี่จะยิงๆ <laughs> อ่านคอมเมนต์ไป มีกำลังใจบวกเยอะมากเลยค่ะ <laughs> ลูกไผ่บ่ท้อบ่ถอยดอกใจงา เพราะว่ามีกำลังใจดีจากทุกผู้ทุกคนจ้ะ อืม อืม น้ำปลาแดกนัวแห้ง นัวกระน้ำปลาแดกนัวกระผงชูรสหนูจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟัง คำหนึ่งก่อน สาวสวยสาวเลิศสาวหัน บันทังโผจ้ะ งามเบิดเบิดบ้านก็ไม่หนูเลยจ้ะ แล้วก็มีใครนะบอกว่าใครบอกว่าจันว่าอ้าวหญิง ย่างไปใส่ก็ไม่ได้บอกว่าคนสวยว่าจันนะ <laughs> บอกแต่ผู้บอกฉันเลยเธอ <laughs> เพราะว่าฉันมันตัวแม่ค่ะ <laughs> เฮ้ย บางทีก็มั่นเกินนะเธอ <laughs> กระเทียมโทนนี่คือแบบว่าหัวพอดีพอดีเลย ไม่ใหญ่มาก หวานกำลังพอดี แต่เรื่องกรอบอย่างนี้เลยค่ะ เบิ้ง สิ่งยำให้เบิ้ง อย่ามากหลายถอดยังไงเงาๆ อืม เนี่ย ฟังด้วยค่ะ แซ่บมันแท้ ใบใหญ่เท่าหน้าเลย เอ้า กระโดนยกค่ะ <coughs> ว่า จะกินข้าวเดียวพะนาวพะนะ มันกับบะแมนก็ยังเงยนี่หล่าว่าแล้วก็ว่าสิหย่ำเลือดอมเลือดอยู่เลยหญิง แต่มันกลับเป็นไปว่าได้เอ้า ใส่น้ำปลาแดกแซ่บๆนัวๆไปจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้น้ำปลาแดกของเกยอีหล่าพากินพี่น้องจ๋า สูตรแซ่บนัวนะคะนี่โอ้ เอา นี่แหละแม่เนี่ยมันแสบค่ะของแสบอยู่กับผู้ชอบค่ะใครไม่ชอบก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ อย่าว่าบ่ชอบเถอะหญิงฉันแต่งความจับเธอเลยเธอว่าบ่ชอบ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะเอาเป็นว่าแซ่บแซ่บพี่น้องเอาเป็นว่านัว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 จะแซ่บแซ่บนัวนัวไปน้ำหนูจ้าไข่ตอนนี้ไม่ได้ขายนะคะหญิง <laughs> เดี๋ยวนี่ถามซื้อ <laughs> แต่ว่า โอ้ยจะโม่ดีกว่า มันจะดูไม่สุภาพค่ะแต่ว่าดิฉันมีสองลูกค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะป้าดหลุดหามอย่างเมื่อไหร่ในแง่นี่ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะอย่าลืมแต่แสบๆหนูน้อยไปน้ำหนูและที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วแล้วแล้วก็คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ฮักหนูบ่มากถ้าขอหักหนูหักหนูน่านจะคุณแม่คุณพี่จะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูจะยิงๆโอ้ยบอกโดนหลายแล้วก็จีวนะ <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้องคะพบกับหนูคลิปหน้าจากคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า